สวัสดีครับ มันก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้ยอดมิดฟิลด์มันสมองอย่างเซร์คิโอ บุสเก็ตส์นั้น จะทำการโบกมือลาทัพบาร์เซโลนาและปิดฉากความยอดเยี่ยมตลอด สิบแปด ปีณถิ่นคัมป์นู ซึ่งด้วยวัย สามสิบสี่ ปีบุสเก็ตส์นั้น ยังสามารถลงเล่นในฟุตบอลระดับสูงได้แบบสบายๆ เพราะเขานั้นเป็นมิดฟิลด์ที่ใช้สมองในการเล่นฟุตบอลมากกว่าใช้กำลังอยู่แล้ว โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับห้าสถานีต่อไปของเซร์คิโอ บุสเก็ตส์ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก ห้าสิบสี่ มีครบทุกค่ายเกมแหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก ห้าสิบสี่ โดยเรามาเริ่มกันที่สถานีต่อไปของเซร์คิโอ บุสเก็ตส์สโมสรแรกได้แก่แอตเลติโกมาดริดจากศึกลาลีกาสเปน โดยในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาหนึ่งในเพื่อนร่วมทัพของบุสเกตอย่างหลุยส์ซัวเรสที่ถูกบาร์ซ่าขายออกจากทีมไปเพราะว่าแก่เกินไป ก็มีโอกาสได้ย้ายไปร่วมทัพตามหมีแอตมาดริดมาแล้ว และเขาก็พาแอตมาดริดประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ลาลีกาในทันที ซึ่งถ้าเกิดว่าเซร์คิโอ บุสเก็ตนั้นยังต้องการลงเล่นฟุตบอลในระดับสูง และยังต้องการอยู่ในประเทศสเปนบ้านเกิดด้วยแอตเลติโกมาดริดนั้นน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี และด้วยมันสมองของเซร์คิโอ บุสเก็ตมันน่าจะช่วยยกระดับเกมในแดนกลางของแอตมาดริดได้ดีเลยทีเดียว สถานีต่อไปของเซร์คิโอ บุสเก็ตสโมสรที่ สอง ได้แก่คิโลนาจากศึกลาลีกาสเปน ซึ่งถ้าเกิดว่าการลงเล่นในประเทศสเปนบ้านเกิดอย่างเดียวมันยังไม่พอ แต่ทว่ายังต้องลงเล่นกับทีมในแคว้นกาตาลุญญาที่เขาเกิดและเติบโตมาอีกด้วย ชื่อของสโมสรคิโลนาทีมน้องใหม่ไฟแรงที่กำลังลุ้นคว้าตั๋วไปลุยศึกยูโรปาลีกก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจไม่น้อยสำหรับบุสเก็ตซึ่งข้อดีคือเขาจะได้ลงเล่นในประเทศสเปนบ้านเกิดและยังได้อาศัยอยู่ในแคว้นกาตาลุญญาแต่ทว่าข้อเสียคือเขาอาจจะต้องลดค่าเหนื่อยลงมาอย่างมาก เพราะว่าคิโลนานั้นเป็นทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาและมีเพดานค่าเหนื่อยไม่ค่อยสูงนัก สถานีต่อไปของเซร์คิโอ บุสเก็ตสโมสรที่ สาม ได้แก่ลิเวอร์พูลจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยในช่วงที่แผงมิดฟิลด์ของทัพหงส์แดงกำลังประสบปัญหาอย่างหนัก แน่นอนว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ พวกเขาจะต้องทำการเสริมทัพนักเตะในตำแหน่งกองกลางเข้าสู่ทีมอย่างแน่นอน และชื่อของเซร์คิโอ บุสเก็ตที่สามารถคว้าตัวมาร่วมทัพได้แบบฟรีๆ มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับลิเวอร์พูลไม่น้อย ซึ่งเรื่องค่าเหนื่อยของบุสเก็ตนั้นทัพหงส์แดงน่าจะจ่ายไหวอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลได้ตัวเซร์คิโอ บุสเก็ตมาร่วมทัพจริงๆ ฝีเท้าบวกประสบการณ์และมันสมองของเขาจะสามารถช่วยเกมในแดนกลางของลิเวอร์พูลได้มากอย่างแน่นอน สถานีต่อไปของเซร์คิโอ บุสเก็ตสโมสรที่ สี่ ได้แก่อัลฮิลาลจากศึกซาอุดีโปรเฟชชั่นแนลลีก โดยสำหรับอัลฮิลาลทีมจากประเทศซาอุดีอาระเบีย นี่คือหนึ่งในทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับบุสเก็ตอย่างเปิดเผยที่สุด ซึ่งมันมีข่าวว่าบุสเก็ตอาจจะไปผนึกกำลังกับเลโอเนลเมสซี่ที่นั่น ซึ่งในศึกซาอุดีโปรเฟชชั่นแนลลีกคือที่ที่นักข่าวชื่อดังอย่างฟาบิโอโรมาโนได้รายงานว่าอาจจะเป็นสถานีต่อไปของเซร์คิโอ บุสเก็ตซึ่งในเรื่องของค่าเหนื่อยแน่นอนว่ามันไม่ใช่ปัญหาของสโมสรอย่างอัลฮิลาลอย่างแน่นอน ซึ่งปัญหาใหญ่ของอัลฮิลาลเลยก็คือ ถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่สามารถคว้าตัวเมสซี่มาได้ บุสเก็ตเองก็อาจจะไม่ไปลงเล่นที่นั่นเช่นกัน และแล้วก็มาถึงสถานีต่อไปของเซร์คิโอ บุสเก็ตสโมสรที่ ห้า ได้แก่อินเตอร์ไมอามี่จากศึกเมเจอร์ลีกสหรัฐ โดยสำหรับอินเตอร์ไมอามี่ของประธานสโมสรอย่างเดวิดเบคแฮม นี่คืออีกหนึ่งทีมเตะที่จะได้ตัวเซร์คิโอ บุสเก็ตไปร่วมทัพ ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีนักเตะระดับโลกอย่างกอนซาโล ฮิกัวอินที่มาค้าแข้งอยู่ที่นี่ ซึ่งเรื่องของค่าเหนื่อยที่สูงของเซร์คิโอ บุสเก็ตอินเตอร์ไมอามี่นั้นพร้อมจ่ายอย่างแน่นอน แถมจากการเปิดเผยของฟาบิโอ โรมาโนศึกเมเจอร์ลีกสหรัฐเองก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่อยู่ในใจของบุสเก็ตเช่นกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าอินเตอร์ไมอามี่ได้ตัวบุสเก็ตไปร่วมทัพจริงๆ เกมในแดนกลางของพวกเขาจะยกระดับขึ้นมาเป็นอย่างมากแน่นอน